สวัสดีครับคุณหนู มาฝึกอ่านคำที่ผสมกับสระไอไม้ม้วน และคำที่ผสมกับสระไอไม้มลาย ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ พร้อมครับ ใจ ใน ใส ใบ ใด ใหญ่ ไห ใส่ ใช่ ใต้ ใกล้ ใบ ใหม่ ใหญ่ ไฟใจ ในใจ หัวใจ ใจดี ใจดำ อันใด ใบบัว ชักใย น้ำใส บ้าใบ้ หลงไหล ยองใย ผู้ใด ของใคร ใฝ่จะใฝ่ฝัน ใฝ่ฝัน สะใภ้ ให้ไป ใกล้ไกล ของใหม่ ใต้ถุน ของใช้ คนใบ้ ใบไม้ เรือใบ สดใส รักใคร่ ใช่ไหม ใยบัว เยื่อใย ใฝ่ใจ ใส่ใจ อันใด ข้างใน หัวใส ผ้าใหม่ ผู้ใหญ่ ยองใหญ่ ว้าใส อยู่ใกล้ ให้ไป ไห ไฟ ไว ไต ไกล ไป ไกล ใส่ ไง ไอ ไร ไล ไห ไฟ ไข ใส ใบ ใจ ใจไหม ไปใหญ่ มีไฝ ลำไย มะไฟ บันได ใสไม้ ไอน้ำ ทีไร โคมไฟ น้ำไหล ว่องไว ในไห ไปไหน ไถนา ยากไร้ ไขมัน ทำไม ซอนไซ ชอนชัย อีกครั้งครับ ชอนชัย ใส่ใส่ ตูหัว ตัวไร อีกครั้งครับ ตัวไร กำไล ผลักไส เป็นไทย ตับไต อะไร รำไพ ชาวไร่ ไปไกล ไม่ไหว สวัย ไฉน ไม้ไผ่ ร้องไห้ เหงื่อใคร เรไร คนไทย ตะไคร้ ต้นไพร อยากไย่ คนไพร่ ไส้หมู ไหว้พระ ให้ไว้ เป็นไข้ ได้ดี จุดใต้ ถูไถ ไตรตรอง ถามไถ่ ค่าไถ่ ไข่ไก่ รีดไถ รำไร เป็นไง กำไร ตาไว ไป ไถนา ตาใส มี ใบชา หนังสืออ่านเสริมทักษะอ่านคล่องอ่านเร็ว โดยสำลี รักสุธี ครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 2